หลายคนอาจจะรู้จักเส้นน้อยไปนะครับ เลยทำให้เราเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาเส้นไหนเนี่ยไปวาดรูปดี วันนี้ชัยพลอยมีเส้นมาแนะนำลักษณะเส้นแบบที่หนึ่งนะครับก็คือเส้นตั้งหรือว่าเส้นดิ่ง เส้นนี้นะครับจะให้ความรู้สึกสูงสง่ามั่นคงและแข็งแรง2เส้นนอนจะให้ความรู้สึกกว้างราบเรียบและผ่อนคลาย 3. เส้นเฉียงหรือทะแยงมุม ให้ความรู้สึกรวดเร็วเคลื่อนไหวไม่มั่นคง เส้นที่ 4 เส้นหยึกหยักหรือว่าเส้นซิกแซกแบบฟันปลา เส้นนี้จะให้ความรู้สึกแบบว่ามีการเคลื่อนไหวไม่ราบเรียบ 5. เส้นโค้งแบบคลื่น เส้นนี้จะให้ความรู้สึกแบบว่าเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ อ่อนโยน สุภาพ 6. เส้นโค้งแบบก้นหอย จะมีความรู้สึกแบบว่ามีการเคลื่อนไหว มีการเติบโตไปในทางที่มันหมุน เพื่อนๆรู้เส้นเยอะได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็ลองเอาไปปรับใช้ในการวาดรูปดูนะ ใครชอบวาดเส้นแบบไหนเนี่ยก็ลองเม้นคุยกัน ขอบคุณครับ